โรงเรียนมัธยมเมืองซากุระ
เชิญด้านในทางนี้ได้เลยนะคะใครที่อยากจะสมัครประกวดแข่งขันก็เข้ามาทางนี้ได้เลยค่ะ
เชิญเลยนะครับ ผมตั้งโต๊ะรอรับสมัครอยู่ตรงนี้เองนะครับ
เชิญได้เลยนะคะใครพร้อมเข้ามาได้เลยค่ะ
เชิญเลยเชิญเลยนะครับ
นั้นพวกเรามาทางนี้เร็วเข้าฉันจะต้องไปสมัครให้ได้เลย
ใช่แล้วที่พวกเราเคยฝึกซ้อมกันมา วันนี้จะเป็นประโยชน์แล้วล่ะนะเธอ
ถูกต้องคือว่าวันนี้พวกเรานะคะจะมาสมัครเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ฉันเตรียมชุดแล้วก็คีย์บอร์ดไว้แล้วนะ
ดูนั่นสิพวกเรา นั่นไงที่สมัครเข้ารับการแข่งขัน
วงบอยแบนด์อย่างพวกเราจะต้องเข้าสมัครในงานนี้ด้วยแน่นอน
แล้วที่สำคัญพวกเราจะต้องชนะ
ผมว่าพวกเราชนะอยู่แล้วล่ะนะครับ
ถูกต้องเลยเพราะว่าพวกเราซ้อมกันมาตั้งสามสิบปี
สามสิบ ปีได้ไงครับ เราเพิ่งซ้อมมาได้แค่ สามสิบ วันเอง
สามสิบวันครับผมพูดผิด
เอาละไปสมัครกันเลยดีกว่า ทางนี้ใช่ไหมครับ อ้าวคุณหัวหน้าห้องก็มาด้วยเหรอเนี่ย
ใช่แล้วล่ะค่ะเรื่องแบบนี้ฉันไม่พลาด
เอาละครับ งานนี้เราจะต้องแข่งกันทั้งสองทีมนะครับผม
เดี๋ยวก่อนทำไมข้างหน้าโรงเรียนคนเยอะจังเลย
คนเยอะไม่เท่าไหร่ พี่สาวคนสวยมาขึ้นเวทีอะไรอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย
เชิญด้านในได้เลยนะคะเชิญได้เลยค่ะทุกคนสามารถสมัครได้หมดเลยค่ะ
สมัครอะไรกันนะครับ
วันนี้เราจะรับสมัครผู้เข้าแข่งขันงานดนตรีเป็นวันแรกค่ะ
อ๋อ งานเทศกาลดนตรีที่บอกว่าจะจัดเมื่อปีที่แล้วนี่เอง
ใช่แล้วล่ะค่ะปีที่แล้วเลื่อนมาปีนี้ค่ะ
ปีที่แล้วเลื่อนมาตั้งหนึ่งปี ปีนี้เราได้จัดแล้วพี่ฝน
โอ้โห โอ้โหโอ้โหทำไมเลื่อนมาสักไกลเลย
ช่วงนั้นยังไม่ค่อยว่างอะดิ เมือง
ช่วงนั้น
เมืองซากุระมีเรื่องบ่อย
มีเรื่องบ่อยใช่ใช่ใช่
งั้นเราไปสมัครกันเลยดีไหม
ก็ดีเหมือนกันนะแต่ผู้เข้าสมัครเยอะจังเลย
ทำไมจำนวนผู้เข้าแข่งขันเยอะขนาดนี้เลยเนี่ย
อืมก็ดีเหมือนกันจะได้มีเพื่อนๆเข้ามาแข่งขันด้วยกันนะนะ
ผอ.ครับ ผมขอใบสมัครสี่ใบครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะพวกเราจะเข้าแข่งขันด้วยค่ะ
ดีจังเลยนะพวกเธอก็เข้าสมัครแข่งขันด้วยเหรอเนี่ย
ใช่แล้วล่ะค่ะพวกเราก็จะมีเบอร์ปุ๊กปิ๊กแล้วก็พี่เอกแล้วก็พี่ฝนค่ะ
ไม่ต้องกลัวนะครับ ผมชนะแน่นอน
เดี๋ยวก่อนเบอร์นายอยู่ไหนเนี่ยวันนี้มาหรือเปล่า
บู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 
พี่ฝนนะนะใฝ่ฝันมาตั้งนานแล้วจะได้รับการแข่งขันเข้าสมัครเขาเรียกว่าอะไรนะลืม
แข่งขันงานเทศกาลดนตรีว่าแต่ว่าไม่ทำการบ้านนะเนี่ย
ถามทำกันบ้าน
บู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 
บ้อก็ตื่นเต้นใช่ไหม
ฉันว่าฉันจะได้แสดงความสามารถวันนี้แหละ
<laughs> เอาพี่ฝนก็จะได้ร้องเพลงก็วันนี้แหละ
เอาละรีบทำงานส่งก่อนดีกว่า
ข้อนี้ทำยังไงอ่ะ
ข้อนั้นพี่ฝนจะต้องย้ายแกน x ไปก่อน
ไม่เข้าใจเท่าไหร่ปุ๊กปิ๊ก
เอาละในที่สุดก็ได้เวลาเลิกเรียนแล้ว
เลิกเรียนเร็วชะมัดเลยฉันตั้งตัวไม่ทัน
เราจะต้องซ้อมกันก่อนนะพี่ฝนนะ
นี่กลับมาถึงบ้านแล้วเหรอ
กลับมาถึงบ้านแล้วก่อนจะไปแข่งขันต้องซ้อมก่อนสักหนึ่งรอบ
ตกลงว่าวันนี้เราจะซ้อมร้องเพลงใช่ไหม
ซ้อมพวกนายก็ร้องเพลงมาดิเดี๋ยวฉันซ้อมเต้นก่อนกับเจ้าโบ้นี่ดูท่าฉันก่อนเป็นไงเท่ป่ะ
ใช่ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจอะไรพี่ฝน
ฉันจะวอร์มเสียงก่อน
พี่ฝนจะวอร์มเสียงเหรอ
ใช่ ลา ลาลา
เดี๋ยวเราเราเล่นเพลงเร็วทำไมไปร้องเพลงช้า
เอาก็เรียกว่าวอร์มเสียงก่อน
ไม่ว่าจะเป็นเพลงแบบไหนฉันจะเต้นให้หมดและฉันจะชนะได้ที่หนึ่ง
สุดยอดไปเลยพวกพี่กับโบ
บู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 
โบว่าไง
เจ้าโบบอกว่าฉันเต้นเท่กว่าเยอะ เอานะไม่ต้องทะเลาะกันทั้งสองคนนี่เดี๋ยวพี่เอกจะเต็มที่เลยฝีมือตีกลองพี่เอกเป็นไงบ้างอะ
ก็ใช้ได้อยู่นะ
อืมแบบนี้เราต้องชนะแน่นอนเลยทุกคน
เพราะฉะนั้นเรารีบมาฝึกซ้อมกันดีกว่าฉันมีเพลงใหม่มาด้วย
เอาละครับตอนนี้ก็ได้เวลาเปิดพิธีเกี่ยวกับการแข่งขันดนตรีของเมืองซากุระแล้วนะครับ
ฉันนึกว่าจะพูดไม่ทันแล้วละค่ะเชิญด้านในได้เลยนะคะทุกคนตอนนี้พวกเราพร้อมแล้วค่ะเวทีก็พร้อมด้วย
วันนี้พี่สาวคนสวยของเราก็เป็นแม่งานนะครับ
ค่ะใช่แล้วค่ะเชิญได้เลยนะคะวันนี้ฉันไม่เดินข้ามถนนหนึ่งวัน
แล้วผมก็เป็นพิธีกรฝ่ายอาคารสถานที่ด้วยนะครับเนี่ย
ดีจังเลยนะคะวันนี้ผู้เข้าแข่งขันมากันเยอะผู้ชมก็เยอะเหมือนกันค่ะ
ผมเองก็อยากดูเหมือนกันนะครับงานเทศกาลดนตรีไม่ได้จัดมาเป็นปีเลย
สุดยอดเลยนะครับงานเทศกาลดนตรีปีนี้ปีที่แล้วไม่ได้จัดผมก็ว่าจะเข้าแข่งขันอยู่เหมือนกัน
วันนี้คุณหมอเนี่ยจะแวะมาดูเป็นพิเศษเลยนะครับ เลิกงานเร็วซะด้วย
ดีจังเลยนะคะ
ใช่แล้วล่ะครับมีนักเรียนโรงเรียนเราเข้าแข่งขันเยอะเลยนะครับเนี่ย
ใช่แล้วค่ะดีมากเลยค่ะ
นี่เป็นไงฉันแต่งตัวสวยหรือเปล่า
ฉันก็แต่งตัวมาสวยเหมือนกันนะ
ว่าแต่ว่าคนสุดท้ายนั่นใครอะไม่คุ้นเลยอะนะ
<laughs> จำฉันไม่ได้เหรอ
อ้าวหัวหน้าห้องเหรอคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะฉันเปลี่ยนทรงผมใหม่ค่ะ
โอ้โหจัดเต็มมาเลยนะคะงานนี้
ใช่ถูกต้องเลยเพราะว่าเรารอคอยกันมาหนึ่งปีแล้ว
นี่ดูท่าของผมเป็นไงมั่งครับแบบนี้จะดีหรือเปล่าเนี่ย
ดีมากเลยนะครับเราจะต้องฝึกซ้อมแล้วก็เต้นให้ตรงกับจังหวะแล้วก็พร้อมเพรียงกันเราจะได้เป็นบอยแบนด์
สำหรับผมคิดว่าเราต้องชนะแน่นอนนะครับปีนี้
เราจะต้องชนะการแข่งขันให้ได้เลยครับ
นี่นะครับเวลาที่เราชนะเนี่ยเราจะทำท่าแบบนี้พร้อมกันดีไหมครับ
ก็ดีเหมือนกันนะครับทำท่าแบบนี้พร้อมกันก็ดีเหมือนกันนะครับ
ผมว่าเป็นความคิดที่ดีมากเลยนะครับเนี่ย
นี่เราไปเข้าแข่งขันกันได้เลยอย่างฉันเหนื่อย
เรายังเข้าแข่งขันไม่ได้ครับ เพราะว่าตอนนี้ยังเหลือเวลาอีกสิบห้านาทีนะครับ
เหลือเวลาเยอะจะมาฉันตื่นเต้นจังล่ะ
พี่ฝนดูนี่สิอาจารย์ว่าเหมียวก็มาด้วยอ่ะ
อาจารย์ม่าเหมียวแสดงว่าอาจารย์ม่าเหมียวจะต้องเป็นคนจัดสถานที่แล้วก็คอยดูแลแน่นอนเลย
สวัสดีครับพี่สาวคนสวยได้ข่าวว่าเป็นแม่งานด้วยเหรอครับเนี่ย
ใช่แล้วล่ะค่ะเชิญด้านในทุกคนเลยเอาว่าแต่พวกเธอเนี่ยเป็นผู้เข้าสมัครแข่งขันไม่ใช่เหรอคะ
ใช่แล้วครับเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายก่อนนะครับ
เร็วเข้าเร็วเข้า
เหลืออีกสิบห้านาทีพี่ฝนโอ้โห
ว้าวเวทีใหญ่โตชะมัดเลยแสงสีก็สวยด้วย
มีโต๊ะกรรมการด้วยเหรอเนี่ย
เราจะต้องเข้าแข่งขันจริงๆเหรอ
นั่นไงเพื่อนๆเราเขาแต่งตัวกันหมดแล้วนี่นะ
ใช่แต่เดี๋ยวก่อน
ฮะ
ว้าวทำไมเขาสวยกันจังเลย
นั่น นั่นพวกผู้ชายในห้องกับพวกผู้หญิงเดี๋ยวก่อนนะ
เอาพวกนายก็มาแข่งขันเหมือนกันเหรอ
ใช่แล้วล่ะฉันมาแข่งขันด้วยนะ
ดีมากเลยนะเราจะได้มีเพื่อนๆเนี่ยนะมาคอยเชียร์พวกเราเยอะๆ
แต่ว่าฉันได้เป็นทีมสุดท้ายนะสิ
อ๋อไม่เป็นไรพวกเราเป็นทีมที่เท่าไหร่นะฉันจำไม่ได้แล้ว
เราเป็นทีมที่สองนะครับ
นี่เดี๋ยวก่อนนะนี่เพื่อนเรามามิจังฮานาจังนะเดี๋ยวก่อนนั่นใครอะ
จริงด้วยนี่ใครอะครับเนี่ย
<laughs> ว่าและเชียวจะต้อง <laughs> อาจำฉันไม่ได้ฉันนี่ไงหัวหน้าห้อง <laughs>
อ้าว สวัสดีครับหัวหน้าห้องว่าแต่ว่าทำไมไม่คุ้นเลยอ่ะ
ก็จัดเปลี่ยนทรงผมใหม่นิดหน่อยสวยใช่ปะล่ะ
อ๋อใช้ได้สวยมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่หัวหน้าห้องของเราสวยจังเลย
นี่ไงชุดพี่เอกเตรียมมาแล้วพี่ฝนนะ
ปุ๊กปิ๊กนายได้เตรียมชุดมาหรือเปล่า
อยู่ในกระเป๋าไงไปเปลี่ยนชุดได้แล้วพี่ฝน
อ๋อเออใช่ฉันลืมไปซะสนิทเลยนี่ไงชุดนี้นะ
ฮะ เหมือนกันเลย
ดีไหมอ่ะก็ชุดเป็นทีมเดียวกันอ่ะ
ก็ดีนะทำไมตื่นเต้นอย่างนี้เนี่ย
ตื่นเต้นมากเลยไม่เคยเข้าประกวดมาก่อนเลยพวกเรา
เฮ้อใกล้ใกล้จะเรียกทีมแรกแล้วพี่ฝน
เขาเรียกทีมแรกแล้วยังอ่ะ
บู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 บ
ปุ๊กปิ๊กบอว่าไงอ่ะ
ู พี่สาวคนสวยขึ้นเวทีไปแล้วฉันเนี่ยตื่นเต้นมากเลยแล้วนี่ชุดอะไรของฉันเนี่ย
อ๋อก็นี่ไงชุดนายเป็นชุดแบบที่หายากมากนะ
ไม่ไม่ไม่ฉันว่าฉันไปชุดปกติธรรมดาของฉันดีกว่า
ทำไมอ่ะ
เขาประกาศแล้วพี่ฝน
ประกาศประกาศคือว่าตอนนี้ได้เวลาเข้าแข่งขันแล้วนะคะเชิญทีมที่หนึ่งได้เลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ทีมที่หนึ่งเชิญเลยครับ
เชิญได้เลยนะคะวันนี้เราจะต้อง <laughs> ดูนั่นสิเขาแข่งขันกันแล้ว
เป็นยังไงมั่งฉันเล่นเก่งหรือเปล่าเธอ
เล่นเก่งมากเลยจะจะร้องเพลงแล้วนะ
หัวหน้าร้องได้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะทุกคน พร้อมกันนะหนึ่งสองสามนะพร้อมกันนะ พร้อมกันนะหนึ่งสองสามร้องเพลงให้ฟัง กันทุกคนเลย
โอ้โฮ เพลงเพราะมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่แล้วล่ะครับมะเหมียวแบบนี้เราจะต้องตัดสินกันยากแน่นอนเลยครับมะเหมียว
ผมว่าเขาร้องออกมาได้เพราะมากแล้วก็เล่นเป็นทีมมากเลยนะครับเนี่ย
เก่งมากๆเลยนะคะ ทีมแรกของเรา เพราะฉะนั้นทีมต่อไปเชิญได้เลยนะคะ ทีมบอยแบนด์ด้วยค่ะ
ช่วยกรุณาเปิดเพลง แล้วก็เปิดไฟส่องมาที่พวกเราด้วยครับ
ได้เลยค่ะ เปิดไฟค่ะ เปิดไฟ
นี่เลยนี่เลยเป็นยังไงครับ ผมซ้อมกันมานาน สามสิบ วันต่อเนื่องเลยครับ
ฉันนึกว่าซ้อมกันมาสามสิบปีที่ไหนได้สามสิบวัน
สามสิบ วันนะครับ
สามสิบวันก็สามสิบวันเอาละครับตอนนี้พวกเราเนี่ยเต้นพร้อมเพรียงกันมากเลย
โอ้โฮ ทีมนี้เลยผมสอนเองนะครับ สอนกับมือเลยครับ
เขาเต้นกันเก่งจังเลยนะคะ
โอ้ ท่านผอทำทีมนี้ขึ้นมาเองเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่แล้วล่ะครับอาจารย์มะเหมียวนะคอยไปดูแลด้วยล่ะครับมะเหมียวแล้วที่สำคัญนะก็ซ้อมกันมานานมากเลยล่ะครับมะเหมียว
ใช่แล้วล่ะครับ สามสิบ วันนี้ที่ผมกลับบ้านดึกดื่นเพื่อจะซ้อมเด็กพวกนี้แข่งขันนะครับ
สุดยอดไปเลยนะครับมะเหมียว
เอาละค่ะ ทีมที่สองก็ผ่านพ้นไปแล้วเขาเต้นกันพร้อมเพรียงกันมากๆ คณะกรรมการอย่าลืมให้คะแนนด้วยนะคะ และทีมต่อไปในวันนี้เป็นทีมสุดท้ายด้วย เราจะขอเชิญโบ ปุ๊กปิ๊ก พี่ฝนและพี่เอค่ะ
เขาเขาเรียกเราแล้วพี่ฝนว่าแต่ว่าน่าสงสารเจ๊คนสวยมากเลยนะ
โอ้โห งั้นตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจอะไรอ่ะ
เราจะร้องเพลงนั้นกันดีกว่า
เราจะร้องเพลงนั้นเลยเหรอ
ใช่ เราจะร้องเพลงนั่นแหละ
พี่เอกว่ารีบขึ้นเวทีก่อนที่พี่เขาจะเป็นอะไรไปก่อนดีกว่า <laughs> รอฉันด้วยทุกคน
มาเร็วเข้ามาเร็วเข้า มาปุ๊กปิ๊กเบอร์พวกเราที่เราซ้อมกันมาวันนี้ล่ะเราจะได้ร้องเพลงให้พวกเขาฟัง
ใช่แล้ว พร้อมแล้วยังทุกคน
พร้อมแล้วนับสามสามสองหนึ่งไปเลย
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
นี่นี่เป็นไงมั่งเป็นไงมั่งฉันเต้นเท่หรือเปล่า
สุดยอดไปเลยพวกเพชร
บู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 บ
บอกว่าไงอ่ะ
ู
เจ้าโบบอกว่าเจ้าโบก็เต้นได้นี่ไงเต้นแบบนี้เท่ไปเลย
สุดยอดไปเลยเต้นได้พร้อมเพรียงกันแล้วก็เล่นดนตรีได้ดีมากเลยนะ
ดีมากเลยพี่ฝนอย่าลืมร้อง
อ่ะร้องเพลงให้ฟัง โอ้โหเพลงนี้นี่เองเนี่ยเขากำลังดังเลยนะครับบ้าเหมียวสุดยอดไปเลยเดี๋ยวจะเต้นดู
มันมากเลยนะครับผมว่าทุกทีมเนี่ยจะต้องขึ้นไปบนเวทีพร้อมกันแล้วนะครับเนี่ย
ใช่แล้วล่ะครับบ้าเหมียวแบบนี้ไม่ต้องมีคณะกรรมการให้คะแนนแล้วให้คะแนนหมดเลย
สนุกจังเลยสนุกจังเลย
สนุกมากเลยนะครับบ้าเหมียว
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right.